ว้าว สดชื่นมาก ๆ กับกลิ่นอายของธรรมชาติ และน้ำพุร้อนที่ระนอง ครั้งหนึ่งในชีวิตมาแช่น้ำร้อนที่ระนอง บ่อน้ำร้อนรักษาวาริน มีชื่อสุด ๆ ของที่นี่เลยค่ะ เป็นน้ำพุร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยในการบำรุงรักษาโรคบางชนิดได้ดีเลย แถมเก๋สุดๆ มี 3 บ่อ พ่อ แม่ ลูก ทุกคนคะ มีไข่ลวกจากบ่อน้ำแร่ด้วยนะคะ และที่ชอบสุดๆ คือการมาแช่เท้าลดการเมื่อยล้า บอกเลยว่าสุดยอด ฟินกันต่อกับนวดแผนไทย คลายเส้นคลายเครียด ร้านอาหาร ร้านกาแฟ และร้านขายของที่ระลึกมีให้บริการด้วยค่ะ เปลี่ยนมาเดินสวยๆที่บ้านร้อยปีเทียนสือที่มีอายุมากกว่า 150 ปี บอกเล่าเรื่องราวของจังหวัดระนองได้ดีมาก บ้านสองชั้นกับศิลปะแบบผสมไทย จีน ยุโรป ตอนนี้นะคะเรากำลังเปิดคลังสมบัติกันค่ะ มีสวนกลางบ้าน พื้นปูด้วยอิฐกระเบื้องใบบัวโบราณ สวยมาก และมีภาพถ่ายมากมายที่บอกเล่าเรื่องราวของชาวไทยจีนยุคแรก ๆ และพลาดไม่ได้กับที่เที่ยวสุดฮิตภูเขาหญ้า มองซ้ายก็หญ้า มองขวาก็หญ้า สวยเย็นตาสุดๆ จะปิกนิกวิ่งเล่นถ่ายรูป หรือปั่นจักรยานก็ฟินขั้นสุด จะชมทิวทัศน์แบบไม่ซ้ำตามฤดูกาล จะแบบเหลืองทองในฤดูร้อน หรือเขียวชอุ่มในฤดูฝน ก็สวยได้ใจสุดๆ ระนองมองมุมใหม่ เมืองน่าเที่ยว เที่ยวได้ไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะ พร้อมแล้วออกเดินทางไปสัมผัสประสบการณ์สุดฟิน สุขทันทีที่เที่ยวไทย และอย่าลืมกดติดตามช่องทางต่างๆของ Amazing Thailand ไว้ เพื่อรับข่าวสารการท่องเที่ยวของวิสต้านะคะ